นิโรธ ธรรมที่ควรบรรลุ นิโรธคือความดับทุกข์หรือดับปัญหา ซึ่งเป็นสมุทัยหรือเหตุให้เกิดทุกข์ ถ้าดับทุกข์ได้ ความทุกข์หรือปัญหาก็จะหมดไป หลักธรรมว่าด้วยนิโรธ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้เราจะพูดถึง นิพพาน นิพพานหมายถึงการดับกิเลสและกองทุกข์ เป็นภาวะที่หลุดพ้นจากการครอบงำของตัณหาหรือกิเลสโดยสิ้นเชิง ทำให้เกิดความสงบ คือความสงบจากกิเลส และจะไม่กลับมาเกิดอีก มีสองประเภทดังนี้ 1 สอุปาทิเสสนิพพาน การดับกิเลสที่ยังมีขันธ์ห้าเหลืออยู่ หมายถึง การบรรลุนิพพานในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ เป็นการพัฒนาดวงจิตของตนจนเกิดคุณลักษณะสี่ประการได้แก่ มีความสว่างทางใจ เพราะรู้แจ้งในความทุกข์หรือทุกขัง ความเปลี่ยนแปลงหรืออนิจจัง และความไม่ใช่ตัวตนหรืออนัตตา มีความสะอาดทางกายวาจาและทางใจ เพราะไม่มีกายทุจริต วจีทุจริต และมโนทุจริต มีความสงบทางกายวาจาและใจ เพราะปล่อยวาง ไม่มีอะไรมาทำให้จิตใจหวั่นไหวได้ และมีความกรุณาสงสารในสรรพสิ่งที่ยังตกอยู่ในความทุกข์ อันนำไปสู่การสั่งสอนให้คนอื่นได้เกิดความสว่าง สะอาด สงบ เช่นเดียวกับตน 2. อนุปาทิเสสนิพพาน การดับกิเลสโดยไม่มีขันธ์ห้าเหลืออยู่ หมายถึง นิพพานของพระอรหันต์ที่ละสังขารแล้ว บางครั้งเรียกว่าปรินิพพาน เป็นการดับอย่างบริบูรณ์ ขอขอบคุณแหล่งข้อมูล และ ขอขอบคุณผู้ติดตาม ขอขอบคุณค่ะ